นึงก็ได้ถือไว้ถือให้หน่อยเดี๋ยวมันจะมาขโมยกินก่อน เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างให้ดูนะสำหรับคนที่ต้องการความเป๊ะนะครับคนเจ้าระเบียบทั้งหลายนะครับก็ใช้เครื่องชั่งน้ำหนักธรรมดานี่แหละเนาะ วางบนพื้นเรียบนะครับ แล้วก็ถอดรองเท้าเอาสัมภาระออกให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แล้วก็ขึ้นไปชั่งน้ำหนักของเราก่อนนะครับซึ่งถ้าแบบชั่งเป็น ประจำอยู่
สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้า สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ใน description ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ
มี เอามา ฮัลโหล สวัสดีครับมีด สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับลาเนสในรายการใจอาสาและ คนบ้าหมาบ๊องนะครับทางช่องใจรีและ108แชร์นะครับวันนี้เราจะมาทำบุญกับสัตว์สี่ขาสี่เท้านะครับเจ้าตูบทั้งหลายทั้งแหล่เหล่านี้นะด้วยการเอายาบราเวคโต้นะครับเป็นยากำจัดเห็บหมัด ยากำจัดเห็บหมัดนะครับ ที่เราชอบมากเราอินมากเราใช้ผลิตภัณฑ์ของเขามาเสียเงินเป็นหมื่นแล้วเนี่ยยังไม่ได้สปอนเซอร์เข้ามาเลยสักทีนะครับก็เหมือนเดิมนะ ที่เราสั่งมาก็คือเป็นขนาดที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ซึ่งบางร้านเนี่ยขายราคาเท่ากันเลยทุกโดสนะครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ยืนยันคำเดิมนะถ้าจะซื้อนะครับก็ซื้อไซส์ใหญ่สุดนะแม้ว่าเราจะมีหมาจำนวนน้อยแล้วก็เป็นหมาตัวเล็กอะไรเงี้ยนะครับก็เอามาแบ่งให้กินตามปริมาณนะครับนี่ทางร้านนะครับร้าน เราซื้อร้านใน Shopee นะก็เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้ <laughs> ใน description <laughs> ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับเราสั่งไซส์นี้มาเป็นกล่องสีชมพูนะครับอันนี้คือสำหรับสุนัข น้ำหนัก 40-56 กิโลกรัมนะครับแล้วคราวนี้ถามว่าหมาวัดแบบนี้ เราจะรู้ได้ไงว่าน้ำหนักเขาเท่าไหร่นะครับก็นี่ไง เครื่องชั่งน้ำหนักเราเตรียมมาแล้วแล้วถามว่าเราจะจับหมาขึ้นไปยืนบนนี้ได้อย่างไรใช่ไหมก็ง่ายๆเลยนะครับเราก็อุ้มเขาแล้วก็ขึ้นไปยืนทั้งตัวเราเนาะแล้วก็ลบน้ำหนักของเราออกโอเคปะเหมือนกับการชั่งน้ำหนักให้กับเด็กทารกนั่นแหละนะฮะตัวเล็กๆแต่จริงๆเด็กทารกในโรงพยาบาลก็จะมีถาดวางเนาะให้นอนอะไรเงี้ยนะครับอ่ะ มันแง่มใช่ปะ
พร้อมหรือยังครับ
ใครให้มือได้มีดนี่ก็คือเอามาแบ่งยานะน่าจะเหมือนหมาของเราก็คือมีทั้งตัวที่กินง่ายและกินยากนะครับ
ยัง อันนี้เป็นขนมเหรอพี่
ขนม ครับ
พี่กล้ากินไหม
ไม่อะพี่ไม่ได้ไม่กล้าเพราะว่าแบบวัตถุดิบมันไม่ดีอะไรเงี้ยนะแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นอาหารหมาน่ะคือผ่านมือมาก่อนหน้านี้ก็ไม่รู้ว่าเขาแบบเขาดูแลประคบประหงมไม่เท่าอาหารคนน่ะนึกออกปะก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนทุกๆคลิปนั่นแหละนะเราก็ใช้คอนเซปต์นี้มาตลอดนะฮะคือตัวยาน่ะมันเป็นตัวเดียวกันในทุกๆโดสทุกๆขนาดนะครับดังนั้นเนี่ยเพื่อความดูวันหมดอายุนิดนึงนะครับยาสิ้นอายุ เดือน5ปี2023นะครับตอนนี้2021ก็ใช้ได้นะ เพื่อความคุ้มค่านะครับก็ซื้อเป็นเม็ดใหญ่ไปเลยเพราะว่าเม็ดใหญ่นะบางร้านจะขายราคาแพงกว่าเม็ดเล็กแต่ว่า คำนวณแล้วนะครับมันก็คุ้มกว่าถามว่าทำไมไม่ซื้ออาหารมาให้กินย้อนกลับไปดูคลิปเก่าจ้าซื้อมาให้แล้วจ้า <laughs> ซื้อมาให้แล้วแต่ว่าไม่ได้ฝากไว้ที่นี่เป็นกระสอบนะครับก็ทยอยมาให้ทุกวันพระหน้าตามันเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างให้ดูนะสำหรับคนที่ต้องการความเป๊ะนะครับคนเจ้าระเบียบทั้งหลายนะครับก็ใช้เครื่องชั่งน้ำหนักธรรมดานี่แหละเนาะ วางบนพื้นเรียบนะครับ แล้วก็ถอดรองเท้าเอาสัมภาระออกให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แล้วก็ขึ้นไปชั่งน้ำหนักของเราก่อนนะครับซึ่งถ้าแบบชั่งเป็น ประจำอยู่แล้วนะก็จะพอทราบเนาะ อุ้ยเล็บขบดูดิเขียวใช่ <laughs> อ่ะ60กิโลนะครับแล้วคราวนี้สมมุติเราจะให้ตัวนี้คนนี้ชื่อแซมนะครับ คนที่เป็นจ่าฝูงชื่อแซม เราจะชั่งน้ำหนักพี่แซมนะครับ อ่ะลบสิเด็กป.6
60หรือ80ใช่ไหม
ใช่80ลบ6ลบ60ยังไงก็ได้ ผลเท่ากัน
ก็ 20
20เห็นไหมขนาดตัวโตๆแบบนี้ยัง20กิโลเองนะครับ ซึ่ง20กิโลแล้วคราวนี้เราต้องมาเทียบขนาดยานะครับยาอันนี้สำหรับ40ถึง56กิโลนะครับเราก็ตีเป็นกลางๆเนาะมีนของ x bar ของ40กับ50คือเท่าไหร่56จริงๆเราเคยทำแล้วนะตอนคลิปกระต่ายนะครับก็เอาบวกกัน40เท่ากับแล้วก็หาร2นี่คือค่ากลางนะครับของระหว่าง40ถึง56คือ48 48ปุ๊บนะครับ อันนี้มันหนัก มัน <laughs> หนัก20ใช่ไหม
จากนั้นให้ทำการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับ คือถ้าหนัก 46 กิโลก็คือทานทั้งเม็ดใช่ไหม ทั้งเม็ดเนี่ยก็ต้องไปดูอีกว่ามันกี่กรัมนะครับซึ่งต้องขออภัยจริงๆ ลืมดู <laughs> แล้วกล่องก็ทิ้งไปแล้วนะครับแล้วคราวนี้เราก็มาดูว่าแล้ว20กิโลก็คือน้ำหนักของตัวสีส้มที่เราอุ้มชั่งเมื่อสักครู่นะครับน้องแซม เขาหนัก20กิโลเขาต้องทานกี่กรัมประมาณนี้นะครับ
เราก็จะนำมีดมาแล้วเราก็ จะเฉือนแบ่งนะฮะอันนี้น่าจะต้องแบ่ง กี่บ้านวะเนี่ยกี่ตัววะเนี่ย อ่ะแบ่งครึ่งไปเลยสำหรับพวกวัดเนี่ยก็ให้ไปกินให้กินไปเลยนะครับ ครึ่งหนึ่ง แป๊บนึงถ้าเข้าใจไม่ผิดมันน่าจะเป็นกลิ่นตับนะครับเราแบ่งเท่ากันไปเลยนะฮะขี้เกียจแบบจุกจิกจู้จี้นะ <laughs> ที่เรา เอามาให้กินเนี่ยเพราะว่ามันมี2ตัวเมียอยู่2ตัวนี่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยสาเหตุ ที่กินนะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามผลอีกทีหนึ่งนะ ก็คือมันเริ่มเป็นโรคผิวหนังเนาะ ซึ่งอาจจะเกิดจาก พวกนี้แหละเขาเรียกว่าปรสิตภายนอกนะครับเห็บหมัดอะไรเงี้ยนะเป็นสาเหตุนะครับซึ่งเราจะต้องเอาให้น้องกินก่อนตัวเมีย2ตัวเนี่ยเพราะว่ามีแผนจะพาไปทำหมันนะครับซึ่งถ้าพาไปทำหมันโดยที่แบบเห็บหมัดยังเต็มอะไรเงี้ยก็คือระยะทาง50กิโลไปกลับเนี่ยมันต้องไต่ขึ้นรถเราแน่นอนนะฮะแล้วมันก็จะมาไต่มันจะมาอยู่ที่เราแล้วก็ไปจบอยู่ที่หมาของเราอะไรอย่างงี้นะ ซึ่งพอมันดีเทคว่าหมาของเรามียาตัวนี้อยู่นะครับมันก็จะกลับมาที่เรา <laughs> นึกออกว่าเพราะว่าเราก็ไม่ได้กินยาตัวนี้เพราะมันไม่ใช่ยาที่ออกแบบมาสำหรับคนนะครับแม้ว่าคนจะเลี้ยงลูกด้วยนมอ่ะมาดูกันสักทีนะครับว่าน้องจะกินโดยดุษฎีง่ายไหมง่ายมากแต่ดูให้ดีนะบางทีแอบไปคาย แต่คายแล้วกินใหม่ก็มีเปลี่ยนใจอะไรเงี้ย สำหรับอาการนะครับ อาการผลข้างเคียงหลังกินนะอาจจะพบได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่นะครับ ก็จะเป็นอร่อยอร่อยขออีกไม่ให้จ้ะ <laughs> ก็จะแบบ กระหายน้ำนะครับมีแบบน้ำลายย้อยน้ำลายอะไรอย่างนี้บ้างนะฮะ มีสักตัวที่ไม่กินสิ เดี๋ยวจะ สาธิตวิธีการป้อนยาให้ด้วยอ่ะสมมุตินะครับสมมุติว่าเจ้าแซมไม่ยอมกิน
หยุด
อ่ะถือยา โอเค อ่ะสมมุตินะฮะแต่กินไปแล้วแต่สมมุตินะอยากทดสอบนะครับ อันนี้คือหมาวัดนะเรายังกล้าทำนะแต่ว่าอย่าไปหาทำมั่วๆนะครับ อ้าปากกว้างๆยัดลงไปลึกๆเลย กินเลยง่ายมากไม่ต้องเสียไส้กรอกอะไรเลยนะไม่ต้องเสียเวลาไปหาซื้อไส้กรอกมาเลยนะฮะอ่ะอีก2คน2ตัว เสร็จแล้วต้องล้างมือนะ
มันเริ่ม
ไม่เอา
กินไหมนะ
ดูดีๆใช่ต้องระวังด้วยตัวเผื่อตัวอื่นที่มันติดใจแล้วเนี่ยมันจะไปแย่ง
กิน
โอเคเหลืออีกตัวหนึ่งลูกสาวมา กินเลยเยอะๆเพราะหนูเหมือนจะอาการหนักสุด <laughs> แซมเนี่ยเคยกินถ้าออโต้เคยเห็นและจำได้นะ
เห็นแบบอิบๆเต็มเลย
ใช่ที่มันหายเพราะพี่เอามาให้มันกิน เนี่ยตัวเนี้ยเคยกินไปแล้วทีหนึ่งโอเคเรียบร้อยอ่ะแล้วก็ที่เหลือนะครับ
เราก็กินเอง
ไม่ <laughs> น้ำลายไหลเหมือนกันหิวอยู่เนี่ยที่เหลือมีคนมาโพสต์ถามในกลุ่มรักหมาจังด้วยนะครับหรือหมาจ๋าหรือรักหมาจังอะไรสักอย่างนี่แหละเนาะว่าบาเวกโตละลายนะครับเป็นน้ำให้กินได้ไหมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ก็จะบอกว่าคุณน่ะอาจจะเก็บไม่ถูกต้องนะครับหลังจากที่เปิดแล้วอะไรเงี้ยเนาะก็ส่วนตัวนะเราจะใช้เทปใสนะครับเทปกาวต่างๆเนี่ยมาซีลรอบเสร็จแล้วก็เก็บในตู้เย็นนะฮะเห็นไหมเขาจะไปกินน้ำทันทีหลังจากที่กินอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนั้นนะครับเหลืออยู่ครึ่งเม็ดนะครับเราก็จะนำไปมอบให้กับ แมวของเพื่อนที่กำลังโดนเรื้อนรุมรังแกอยู่เนาะแล้วก็หมาของพี่ชายที่อยู่ อีกบ้านหนึ่งอะไรแบบนี้นะฮะโอเคอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะได้บุญกลับมาบ้างโอเคไหม <laughs> แล้วก็พวกแบรนด์ต่างๆนะผู้นำเข้าอีบาเวกโตเนี่ยมันเป็นยานำเข้านะครับตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยนะฮะเห็นคลิปนี้แล้วอย่านิ่งดูดายครับผมส่งมาให้นะเดี๋ยวจะเป็นตัวกลางไม่ต้องให้เงินก็ได้ส่งแต่ยามาก็ได้เดี๋ยวจะเป็น สื่อกลางนะครับช่วยประชาสัมพันธ์แบรนด์ของคุณให้เนาะโดยการนำยาเนี่ยไปให้กับหมาต่างๆนะฮะได้รับทานนะครับไอ้โชคก็อยากให้มันกินอยู่นะแต่ว่านะโอเคมันไม่พอนะฮะโอเคส่งมาได้ครับผมอ่ะคลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับถ้าชอบและรู้สึกว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์นะฮะใช่กดแชร์แชร์ subscribe นะครับลากันไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ จะให้ดูใช่ไหมมันกินน้ำใช่มันกินน้ำเนี่ยจิ้มบวมอันนี้ก็แบบ พาไปทำหมันไม่ทันฉีดยาก็ไม่ทัน แล้วเหมือนนางท้องนะแล้วคลอดแล้วลูกตายอ่ะเพราะว่าไม่เห็นลูกออกมานะจะสังเกตเห็นว่าจิมเนี่ยยังบวมอยู่นี่คือดีขึ้นแล้วนะครับไอ้ที่มันบวมขนาดนี้มันน่าจะไปคลอดมานะไม่น่าจะเกิดจากการที่แบบโดนเย เย่ ไปแยก